พอถึงวันศุกร์ทีไรก็ต้องไปจ่ายตลาดกันทุกที ไปไปไปจ้าไปจ่ายตลาดกัน ไหนไหนไหนใครอยากดูกล้วยจ่ายตลาดยกมือขึ้น เห็นเรียกร้องกันมาเยอะมากกับคลิปจ่ายตลาดของกล้วยเนี่ยอยากดูกล้วยไปจ่ายตลาดทุกวันเลย โอ้ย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 แล้วกล้วยจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายตลาดกันได้ทุกวี่ทุกวันล่ะคะทุกคน ไปซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก แต่ว่าจะกินหมดไหมเนี่ยละสิปัญหา เพราะว่าทางบ้านเนี่ยก็กินกันอยู่2คนเท่านี้ละค่ะเว้ยเว้ยเว้ยมัวแต่บ่นอยู่นั่นแหละ เลยทางเข้าตลาดมาแล้วเนี่ย เลยทางเข้าตลาดมาแล้วสรุปเธอจะไปไหนกันแน่บานาน่าเลยทางเข้ามาแล้วนะใจเย็นๆสิจ้าตัวฉัน วันนี้นั้นฉันจะไปซื้อของอย่างอื่นก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เอาปกติเธอก็จะเดินตรงเข้าไปตลาดเลยไม่ใช่หรอ ใครจะไปรู้หรอว่าเธอจะเดินไปซื้ออย่างอื่นก่อนนะฉันก็ตกใจหมดเลยสิ เอาสรุปว่าเธอมาคนเดียวใช่ไหมแล้วเธอพูดกับใครเนี่ย ฉันก็พูดกับเธออยู่นี่ไง ไม่ต้องมองหาใครหรอก ฉันอยู่ในตัวเธอนี่แหละ เอาหรอฉันก็นึกว่าฉันหลอนไปคนเดียวซะอีกสบายใจขึ้นมาหน่อย นี่เลยค่ะ ก่อนที่กล้วยจะแวะไปจ่ายตลาดนั้น กล้วยก็ขอมาซื้อของกินอีกสัก 2-3 อย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะ ปกติทุกคนก็จะเห็นกล้วยมาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้กับอาริฟเท่านั้นใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้กล้วยจะมาซื้อของไม่เยอะแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง ก็เลยมาคนเดียวได้ค่ะ มาดูกันเลยว่ากล้วยจะซื้ออะไรบ้าง อย่างแรกก็คือนี่เลย ขนมปังปอนค่ะ ขนมปังปอนตัวนี้กล้วยก็จะซื้อบ่อยมากเลยนะ ตีเป็นเงินไทยถุงนี้ก็จะราคา 30 บาทค่ะ ต่อไปกล้วยก็จะมาซื้อนักเก็ตไก่แบบแช่แข็งขนาด 300 กรัมตัวนี้ กล้วยก็จะซื้อไปไว้ติดตู้เย็นประจำ ตีเป็นเงินไทยก็ราคา 33 บาทค่ะ และอย่างสุดท้ายกล้วยก็จะมาซื้อน้องไก่ที่ขายแบบเป็นตัว เนี่ยค่ะ น้องไก่ก็จะอยู่ในถุงที่เป็นแบบแพ็กเกจแช่เย็นไว้แบบนี้นะ กล้วยก็จะเลือกเป็นตัวใหญ่ขนาด 1.7 กิโล ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่สุดแล้วนะ กล้วยก็เลยเอามาค่ะ ไก่เป็นตัวแบบนี้เขาจะขายกิโลละตีเป็นเงินไทยก็ 78 บาทค่ะ แต่ว่ากล้วยซื้อมา 1.7 กิโลก็จะเป็นราคา 140 บาท โอเค เลือกซื้อมา 3 อย่างเรียบร้อยแล้วก็เอาไปจ่ายตังค์ได้ และค่าเสียหายก็คือ 151.74 ลีลาตีเป็นเงินไทยก็ 203 บาทค่ะ ตีเป็นเลขกลมๆนะ ทุกคนดูพื้นที่สีเขียวบริเวณรอบๆตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ ในสวนเนี่ยก็จะมีม้านั่งไม้ยาวให้คนได้นั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็จะมีสนามบาสสนามบอลแล้วก็เครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ ส่วนตลาดสดที่กล้วยมาประจำเนี่ยก็จะเปิดข้างๆกับสวนสาธารณะเลย แต่ก็จะมีแค่ทุกวันศุกร์นะ อย่างที่กล้วยบอกไป วันนี้กล้วยก็จะพาทุกคนมาเข้าตลาดทางฝั่งนี้บ้าง ฝั่งที่ติดกับซุปเปอร์มาร์เก็ต พอเดินเข้ามาก็จะมาเจอกับรถบรรทุกพริกหยวกสีแดงแบบนี้เลย ทั้งมะเขือเทศทั้งพริกหยวกเชื่อไหมคะว่าเขาขายหมดวันเดียวเลยนะเกลี้ยงเลย มาดูฝั่งนี้บ้าง แตงโมไซส์บิ๊กเบิ้มบระเฮิมเลยค่ะ เขาขายกิโลละ 13 บาทนะ ถูกไหม ไปต่อกันเลยจ้ากล้วยก็จะมาซื้อมันฝรั่งร้านนี้ ร้านเดิมเจ้าประจำของกล้วย กล้วยก็จะซื้อ 2 กิโล 30 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็ราคา 40 บาทนะคะ ซื้อเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บในรถเข็นได้แล้วก็ไปต่อกันเลย เฮ้ยวันนี้มาเดินคนเดียวเหนื่อยเหนื่อยอ่ะคิดถึงอาริฟจังเลยอ่ะ คิดถึงแน่หรอ ไม่ใช่ว่าเขามาแล้วตัวเองจะสบายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยเสียงหลอนมาอีกแล้วไปซื้อไข่กันดีกว่าค่ะ วันนี้กล้วยก็จะซื้อไข่ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะแพ็ค15 ฟองเหมือนเดิม วันนี้ซื้อในราคา 55 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็ 73 บาท ส่วนกระเทียมแห้งแบบนี้เขาก็จะขายเป็นมัดละ 20 ลีลาหรือ 26 บาทไทยค่ะ ไปต่อกันที่ร้านเลมอนเจ้าประจำของกล้วยอีกแล้ว ที่กล้วยชอบมาซื้อร้านนี้ก็เพราะว่าคุณภาพล้วนๆเลยค่ะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็น่ารัก friendly ด้วย กล้วยก็จะชอบซื้อไซส์ใหญ่สุด 5 ลูก 20 ลีลาหรือว่า 5 ลูก 26 บาทไทยนะกล้วยกับอาริฟเราสองคนเนี่ยชอบกินอาหารรสเปรี้ยวจัดๆเลยค่ะ เมนูหลักๆที่ใช้เยอะก็จะเป็นข้าวผัดกับมาม่า โดยเฉพาะข้าวผัดเนี้ยใช้เป็นลูกๆเลยค่ะ อาริฟชอบบีบลงไปเยอะมาก เลือบไปเห็นร้านเมลอนข้างๆร้านเลมอน โอ้โห เขาจะขายหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ไปไหน สงสัยมากเลยมีกี่สายพันธุ์เนี่ย แล้วก็เดินผ่านร้านลูกพีชกับร้านลูกแพรแหมแหมแหมน่ากินจังกล้วยได้เงินมาจ่ายตลาดวันนี้ 400 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็ 530 บาท แต่ดันใช้ไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว 150 ก็เหลือ 250 จะทำยังไง ก็ต้องประหยัดประหยัดไว้ทำไงได้ เดี๋ยวตังค์ไม่พอซื้อผักเอานะไว้เจอพริกหยวกพันธุ์เล็กที่นิยมทานกับอาหารเช้าค่ะ แล้วร้านเนี้ยก็ดูสดกว่าร้านอื่นมากๆกล้วยก็เลยอยากจะซื้อ เขาขายกิโลละ 30 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็ 40 บาทกล้วยก็เลยซื้อมาครึ่งโลค่ะ ทุกคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมถึงซื้อแค่ครึ่งโล ราคามันถูกขนาดเนี้ยทำไมไม่ซื้อโลนึงไปเลย ก็มันเยอะไงคะ กิน 2 คนไม่หมดเลือบไปเห็นมะเขือเทศลูกแดงลูกสดมากๆ ปกติมะเขือเทศในตลาดส่วนใหญ่ลูกจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ค่ะ แล้วบางทีก็จะโดนพ่อค้าขี้โกงสอดไส้ลูกเน่าๆมาให้ด้วยแต่กล้วยเห็นร้านเนี้ยสดใหม่ทุกลูกอย่างแน่นอนกล้วยก็เลยจัดมา 1 โลค่ะ ราคาเนี่ยก็ถูกไม่ไหวกิโลละ 10 ลีลาเอง หรือ 13 บาทไทย วันนี้เดินตามหาผักชีมีรากหลายร้านมาก แต่ก็ไม่เจอ เกือบจะถอดใจซะแล้ว แต่ก็เจอร้านนี้ แต่ว่าตัวของน้องรากของน้องช่างบอบบางแล้วก็เตี้ยตันซะเหลือเกิน แต่กล้วยก็ไม่เมินน้องนะ เพราะมีแค่น้องนี่แหละที่เข้าตาที่สุดแล้ว แล้วกล้วยก็จะซื้อใบกระเพราไปด้วย แต่ใบกระเพราเนี่ยแอบแพงกำหนึ่งก็ตั้ง 20 ลีลาเนี่ยหรือ 26 บาทไทยค่ะ แต่ว่าผักชีเนี่ยกำละ 10 ลีลานะ หรือ 13 บาทไทย โอ้ยรถเข็นใกล้จะเต็มอีกแล้ว และซื้อแตงกวาด้วยจ้า ห้ามขาดเลยนะ อาริฟกินแตงกวาเก่งมาก เขาจะขายกิโลละ 15 ลีลาหรือ 20 บาทไทยค่ะ แต่วันนี้กล้วยซื้อไปโลนิดๆพ่อค้าก็ตีราคามาให้ 20 ลีลาเขาก็จะมีเครื่องชั่งแบบดิจิตอลบอกราคาโดยอัตโนมัติ พ่อค้าที่ตุรกีส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องชั่งแบบดิจิตอลเนี่ยแหละค่ะ อดใจไม่ไหวเห็นลูกแพรร้านนี้มันเขียวสดน่ากินจังเลยเว้ยก็เลยบอกพ่อค้าจัดมาให้ 1 โลค่ะ พ่อค้าก็ขาย 1 โลอยู่ที่ 20 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็ 26 บาท ก็คิดว่าจะเดินกลับบ้านอยู่แล้วเชียว แต่ก็ดันมาเจอร้านแตงโมกับร้านเมลอน คือร้านแตงโมตอนที่เปิดคลิปน่ะมันลูกใหญ่มากกล้วยก็เลยไม่กล้าซื้อค่ะกล้วยเห็นร้านเนี้ยเขาลูกเล็กลงมามากๆกล้วยก็เลยว่าจะซื้อ แต่พอเอาไปชั่งกิโลจริง ๆ น้ำหนักก็คือ 3.5 กิโลเลยค่ะ เขาขายกิโลละ 10 ลีลา 3.5 กิโลก็ 35 ลีลาตีเป็นเงินไทยก็จะราคา 47 บาท กล้วยก็เลยโอเคเอาก็เอาค่ะ ดูค่ะของเต็มรถแตงโมยัดไม่เข้ากล้วยก็เลยจะต้องถือแตงโมเอง ไปค่ะทุกคนจ่ายตลาดเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนะ จะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ ตอนเนี้ยก็เหงื่อไหลไคลย้อยไปหมดแล้ว มาดูกันค่ะ จากเงิน 400 ลีลาได้คืนกลับมาก็ 13 ลีลาไง วันนี้ก็ใช้ไปทั้งหมด 187 ลีลาค่ะ หรือตีเป็นเงินไทยก็ 510 บาทถ้วน ได้น้องไก่อ้วนๆมาตัวหนึ่ง จะเอาไปต้มหรือว่านึ่งก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ แล้วก็ผักผลไม้อย่างที่เห็นเลยค่ะ คลิปจ่ายตลาดของกล้วยก็จะประมาณนี้ ฝากด้วยนะคะ ฝากดูกันด้วย แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะ อย่ากดข้ามล่ะ กล้วยจะได้มีตังค์ไปจ่ายตลาดมาให้ทุกคนดูเยอะๆไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้กล้วยก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ